หมายมากขึ้นในอนาคตค่ะ
แต่ไม่เสียใจใช่ไหม
เราเป็นข้อตกลงกันหรือว่าไงฮะข้อตกลงของคนสองคนหรือว่ายังไงคะสำหรับคำนี้เพื่อคู่คิดอะไรอย่างเงี้ยแบบยังไม่
เป็นข้อตกลงในเบื้องต้นค่ะจ๊ะจ๋าคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มศึกษาใครเนี่ยแล้วก็ไม่ควรจะรีบด่วนตัดสินใจที่จะสรุปว่าเราเป็นแฟนกันในขณะที่ยังไม่แน่ใจ
แล้วส่วนตัวให้คำนิ
จ๊ะจ๋าเป็นคนค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
แล้วส่วนตัวให้คำนิยามกับพี่เขาว่าไงบ้างครับ
แต่คนบอกว่าเหมือนเรา
อะไรนะคะพี่คะ
ส่วนตัวให้คำนิยามกับความพี่เขาว่าไง
ให้คำนิยามเขาว่าแฟนเหรอ
ครับกับพี่เขาอะครับผม
อ๋อส่วนตัวให้คำนิยามกับพี่เขาว่ายังไงโอเคก็ณวันนี้เนี่ยจ๊ะจ๋ายังรู้สึกว่าพี่จิ๊บก็เป็นพี่ชายที่ดีนะคะเป็นคนที่สนิทเป็นคนที่ให้คำแนะนำจ๊ะจ๋าในหลายๆเรื่องแล้วก็เป็นคู่หูเป็นเพื่อนจ๊ะจ๋าเวลาที่จ๋าอยากทำอะไรเนี่ยเขาก็จะเป็นเพื่อนจ๊ะจ๋าไปทำอย่างเช่น จ๊ะจ๋าชอบอ่านหนังสือเขาก็อ่านหนังสือด้วยกันกับจ๊ะจ๋าหรือว่าจ๊ะจ๋าเองเนี่ยอยากจะไปเที่ยวเขาจะคอย support จ๊ะจ๋าเสมอค่ะ
บางคอมเมนต์บอกว่าแบบเหมือนเราออกตัวแรงไปหรือเปล่าพอแบบพอพี่จิ๊บพูดแบบนี้ปุ๊บเหมือนเราเป็นฝ่ายหญิงก็เสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหจ๊ะจ๋าว่าอันนี้เนี่ยเป็นคอมเมนต์ที่อาจจะติดลบไปสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าจ๊ะจ๋าเองเนี่ยบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าจ๊ะจ๋าเองเป็นคู่หู เป็นเพื่อนกันแล้วจ๋าก็ไม่เคยบอกเลยว่าความสัมพันธ์เนี่ยมัน ขยับไปถึงขั้นแฟน แต่ว่าจ๊ะจ๋ายอมรับว่าเรากำลังศึกษาเรียนรู้กันจริง ๆ ค่ะ
แต่อย่างตอนนี้ก็สนิทสนมกันมากเห็นแบบพี่จิ๊บไปไหนพี่จ๊ะจ๋าก็ไปด้วยอะไรอย่างงี้ฮะ
ช่วงนี้ออกงานกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแพ็คคู่เลยค่ะ
จ๊ะจ๋าถือว่ามันเป็นเรื่องปกตินะสำหรับคนที่กำลังศึกษาดูใจนะคะ เพราะว่าตัวจ๋าเองเนี่ยก็มีงานพี่จิ๊บเองก็มีงานนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าการที่เราได้ไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยมันก็เป็นการใช้เวลาด้วยกันอย่างหนึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยเราจะได้เห็นนิสัยว่าเป็นยังไง เวลาจ๊ะจ๋าเองเห็นนิสัยในการกินข้าวพูดคุยเรื่องอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดได้มีโอกาสได้เห็นถึงนิสัยใจคอหรือเห็น บางแง่มุมในช่วงที่เขาทำงานเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการตัดสินใจและอีกอย่างที่สำคัญเนี่ยของการที่คนสองคนเริ่มศึกษากันก็คือกำลังใจ
ไม่ได้เรียกว่าเราไปเฝ้าใช่ไหมฮะไม่ได้เรียกว่าไปตามเฝ้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะหลายคนข่าวมาใช่ไหมแต่ว่าเราตามเฝ้าเราไปที่คอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่า
ตามภาพหรือหัวหิน
ถ้าเกิดว่าคำว่าไปตามเฝ้าเนี่ยก็คืออีกฝ่ายหนึ่งไม่ต้องการให้ไป แต่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะยืนยันที่จะไป แต่ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการอยากใช้เวลาร่วมกันทั้งสองฝ่าย
แล้วอย่างวันเกิดที่ผ่านมามีของขวัญอะไรไหมฮะรับปริญญาเขาบอกว่านาฬิกา300,000แล้ววันเกิดต้องใหญ่กว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ วันรับปริญญาเนี่ยเป็นของพี่จิ๊บนะคะ
อ่า
แต่ว่าของวันเกิดเนี่ยก็ขออนุญาตเป็นของคุณแม่พี่จิ๊บละกันค่ะ
อ๋อคุณแม่เอาให้
ค่ะ คุณแม่ให้ของขวัญค่ะ
ให้อะไรคะ
ให้อะไรครับ
เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆค่ะ ก็คุณแม่กรุณาให้มาตั้งแต่เองเนี่ย รู้สึก ขอบคุณมากๆค่ะ รู้สึกขอบคุณตื้นตันด้วยค่ะ
เป็นชุดคุณเพนหรือเปล่าคะ
แหวนเหรอฮะ แหวน
<laughs> เป็นของเล็กๆน้อยๆ ค่ะ
แล้วพี่จิ๊บอะไม่มีอะไรให้เหรอหรือว่า
พี่จิ๊บเหรอคะบอกว่าเดี๋ยวจะรวบยอดปีใหม่ <laughs> ค่ะ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ตาขอสกู๊ปหน่อยนะ